ขอเปลี่ยนขนาดมิเตอร์ไฟฟ้ายุ่งยากไหมใช้เอกสารอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่มาดูนะครับ เนื่องจากผมนะครับเพิ่งจะไปขอเปลี่ยนมิเตอร์ไฟฟ้านะครับ จากขนาด ห้า แอมป์นะครับ เป็นขนาด สิบห้า แอมป์นะครับ เพื่อจะเอามาใช้ในการที่จะ ใส่ตู้นะครับ ตู้แช่เย็นขนาด หก เมตรนะครับ ก็เลยต้องไปขอเปลี่ยนมิเตอร์ไฟฟ้านะครับ มาดูกันนะครับว่ามันใช้เอกสารอะไรบ้าง ขั้นตอนยุ่งยากไหม มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ถ้าจะให้ดีนะครับ เราลองโทรไปปรึกษานะครับ การไฟฟ้านะครับ ในเขตหรือว่าอำเภอของเรานะครับ จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ในเมืองหรือว่าอยู่นอกเมืองหรืออยู่ชนบทเนี่ย การ จะใช้เอกสารหรือว่าหรือว่าขั้นตอนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน การไฟฟ้านะครับที่อยู่ในเขตผมนะครับอำเภอผมนะครับก็คือหนึ่งนะครับก็คือสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ สำเนาบัตร ประชาชนนะครับของผู้ขอ นะครับขอมิเตอร์นะครับของเจ้าของบ้านนะครับ แล้วก็มีบิลบิลไฟฟ้านะครับ เอาไปเพื่อเขาจะได้ดูหมายเลขของมิเตอร์ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าบางบ้านก็มีบ้านหลายหลังก็จะมีมิเตอร์หลายหลายอันนะครับ แต่ถ้าใครจะให้คนอื่นไปขอให้นะครับ ก็ต้องมีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็ใบมอบอำนาจด้วยนะของคนที่จะไปขอให้เรา เมื่อเราไปถึงการไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็คือเราเขียนใบคำร้องนะครับ ขอเปลี่ยนนะครับมิเตอร์นะครับ พี่ๆเขาก็จะถามว่าเปลี่ยนทำไม เพราะอะไรเราก็ให้เหตุผลเขาไปนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะคำนวณไฟฟ้า ว่าเรามันจะพอไหมหรือว่าอย่างไร หลังจากเขียนคำร้องเสร็จสรรพนะครับ เราก็รอเวลาที่เขามาตรวจนะครับว่าสายไฟเรานะครับ ได้ขนาดตามที่เขา ตั้งเกณฑ์ไว้หรือเปล่า ก็คือสายไฟนะครับที่จากมิเตอร์ไฟฟ้าก็คือจากเสาไฟนะครับ เข้าไปหาเบรกเกอร์ที่บ้านเรานะครับ ต้องใช้สายดำนะครับ ขนาด ยี่สิบห้า นะครับ เบอร์ ยี่สิบห้า นะครับ ถ้าใครยังเป็นสายรุ่นเก่าขนาดเล็กอยู่นะครับ เราก็ให้ช่างของเรานะครับ หรือว่าหาใครก็ได้มาร้อยสายมาโยงสายไว้รอเจ้าหน้าที่ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเรายื่นคำร้องเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ประมาณ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็จะออกมาดูหน้างานนะครับ ว่าเราเปลี่ยนสายเรียบร้อยหรือยังนะครับ ไอ้ตรงนี้คืออยู่ต่างจังหวัดนะ แต่ว่าถ้าอยู่ในตัวหัวเมืองใหญ่ๆ อาจจะมีขั้นตอนที่มากกว่านี้นะครับ แต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เขาอาจจะยืดหยุ่นเยอะหน่อย เพราะว่าต่างจังหวัดก็จะมีชาวบ้าน อาจจะไม่ไม่ค่อยมีตังในการเปลี่ยนปลั๊กไฟ หรือว่าการเดินสายใหม่ หรือว่าการ ใช้สายกาวอะไรต่างๆ เมื่อเขามาตรวจสอบนะครับว่าเราร้อยสายไว้รอเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขนาดสายเราได้มาตรฐานการไฟฟ้าเขาก็จะโทรมาให้เราไปชำระตังค์นะครับ ก็คือการชำระเงินก็คือ หกร้ สี่สิบเอ็ด บาท เท่าที่ผมจำไม่ผิดนะครับ ก็คือค่าดำเนินการบวกภาษีก็คือประมาณ หกร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะครับ แค่นี้เองนะครับ เมื่อชำระตังเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ประมาณอ่า เจ็ดถึงสิบสี่ วัน เขาก็จะไปติดมิเตอร์ให้นะครับ แต่ว่าที่ผมไปน่ะแค่ผมไปชำระตังปุ๊บนะครับ ผมก็ขอร้องว่าพี่ครับรบกวนเร็วหน่อยเพราะว่าผมจะเอาตู้แช่มาแล้วนะครับ เขาก็แค่ประมาณ สองถึงสาม วัน พี่เขาก็มาติดตั้งให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลย ก็ถือว่าไวมากๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่กำลังจะเปลี่ยนมิเตอร์นะครับ อาจจะเนื่องจากเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเยอะขึ้นนะครับ หรือมีความประสงค์ที่จะเพิ่มขนาดเพื่อจะใช้อย่างอื่นอะไรเงี้ยครับ